แค่เอียง นี่ยังไงพัน โว้ย นายคนได้ตากล้องไหม <laughs> มึงตากล้องแล้วพี่น้อง
โอ้ยเจ็บนะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านทุกท่านเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เขาจะมาแก้ปัญหาเบรกที่มันเบรกบ่อยู่ครับมันต้องใส่น้ำหนักเบรก หลายไหม เดี๋ยวจะถอดล้อครับ เดี๋ยวต้องถอดล้อก่อนแม่แรงกับแม่แรงตัวที่แถมมากับรถเลยครับ นี่ครับเบรกมันเนียนเกินไหม แล้วจะแก้ปัญหาคือเอาแผ่นเบรกออกมาขัดแต่คลิปนี้ ได้ผลอย่างไรเดี๋ยวผมจะลงให้เบิ่ง ผมเทสล้อเดียวก่อนแล้วก็สิ เบรกล้อเดียว ว่ามันสิล้อใดที่อยู่ดีกว่ากันถ้ามันอยู่ดีกว่ามันก็ต้องล็อกล้อจะล็อก ผมลองมาแล้วครับตอนนี้มันบ่ล็อกเราต้องใส่แฮงบักคักมันยังก็บ่ล็อกเพราะเมื่อวานผมเฮ็ดไปแล้วครับเฮ็ดล้อหลังไปแล้ว ล้อหลังอยู่มื้อนี้ แต่ว่าล้อหน้าบ่อยู่ เดี๋ยวเรามาลองติดตาม แก้ล้อหน้าเขาจะเอาแผ่นเบรกออกมาขัดแล้วก็สิ ใส่หินเจียนะครับเจียแต่งจานจักหน่อย ลองมาครับ มาถอดล้อจักคราวหนึ่ง เดี๋ยวมาถอดล้อกันเลยครับ ไอ้รถตัวนี้เป็น TOYOTA VIGO ครับปี 2010 เนาะ แก้ปัญหาหลายเทื่อแล้วครับบ่จบ เบรกคล้ายๆเบรกลื่นนะ มันน่าจะเบรกลื่นแหละครับปัญหาของเบรกก็มีแค่บ่กี่อย่าง เบรกลื่นเบรกแตกผ้าเบรกเบิด อันนี้ผ้าเบรกบ่น่าจะเบิดครับ แต่เบรกน่าจะยังหลายอยู่ แต่มันเบรกบ่อยู่ เดี๋ยวเราจะมาแก้เบิ่ง แก้แบบง่ายๆเลยครับ ผมเบิ่งจานเบรกแล้วมันจะน่าจะเบรกลื่น มันเรียบเกินไหม ผ้าเบรกก็น่าจะมีปัญหาแบบว่า เรียบ ขี้เขม่าอิหยังเข้าไปติดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน เนี่ยครับ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ยังเห็น เราต้องถอดตัวประกับแดงๆนี่ออกก่อนครับ เดี๋ยวจะถอดกันเนาะ เบรกก็ จานเบรกก็ยังหนาดีอยู่ครับเนี่ย จะน่าจะลงไปประมาณจักมิลนึงแล้วแหละ ขี้สนิมกินเบิด เขาต้องการแค่เบรกแล้วมีเสียงเอียด คือตอบโจทย์แล้วครับอันนี้เบรกเขาเบรกใส่น้ำหนักเบรกเหยียบบักคักมันก็ยังบ่เอียกอยู่ มันแบบว่าลื่นไปเลยครับมันจะดังแค่ล้อหลังเพราะว่าล้อหลังผมเฮ็ดไปเสร็จเมื่อวานเนี่ย ล้อหลังก็เฮ็ดลักษณะเดียวกันครับคือเขาต้องออกมาขัดเนี่ยมันลื่นมันถึงน้ำมันจะลื่นเลยครับ จานเบรกมันลื่นเกิน ถ้าผ้าเบรกลื่นแบบนี้เอ้ยจานเบรกลื่นแบบนี้จานเบรกเอ้ยผ้าเบรกแห้งลื่นครับถ้าจานได้ลื่นขนาดนี้ เขาก็แค่เอาผ้าเบรกออกมาขัดครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีขัด ครับผมลองแล้วเมื่อวานเนี่ยสำหรับเบรกหลัง เบรกหลังอยู่ครับ ไปหมุนพวงมาลัยพอเนี่ย หมุนพวงมาลัยหมุนไปใส่ หมุนไปเลยหมุนไป หมุนไปให้สุดเลย ให้สุดเลย เราจะได้เห็นง่ายๆครับ หมุนได้ปะสุดไป สุดก็พอแล้ว มาถือกล้องให้พ่อ นี่ครับจะมีสลักอยู่นี่เนาะสลักลวดน้อยๆนะให้เขาดึงออกเลยครับ ปัก เบิ่งในมาตรฐาน พอดึงสลักออกแล้ว ไอ้สลักไอ้กิ๊บล็อกเมื่อกี้แล้วก็ถอดตัวนี้ออกเลยครับ ถอดสลักล็อกจานเบรก ไม่มันต้องติดออกก่อนตัวนี้ตัวไต่ออกก่อนตัวนี้ เปิดคือเก่า กดย้ำลงไปครับ มันฝืดไม่ค่อยได้ถอดทักที นี่ ตัวนี้ออกครับ มีแต่สนิมนี่ดำปี้ๆอยู่ ถือเป็นการล้างทำความสะอาดไปพร้อมในตัวไปเลย เอากระดาษทรายมาขัด เดี๋ยวหากระดาษทรายมาขัดครับ ส่วนจานเบรกเนาะเอ้ยส่วนผ้าเบรกนี่ครับ ผ้าเบรกอยู่นี่เคยเปลี่ยนมาแล้ว บ่แม่นผ้าเบรกเดิม นะผ้าเบรก ยังบักหลายหนึ่งไหมพุ่นนะ หนาตึบเลย แต่เบรกบ่อยู่พี่น้อง ไอ้ควงแบนนี่ใช่ปะ หาวิธี กำให้ลูกสูบมันไหลกลับครับ มันจะออกง่าย อะไรดูแล้วออกแล้ว นั่น ง่ายปะ
ง่ายมาก
ทางนี้ก็เฮ็ดคือกันครับ กำให้ลูกสูบมันไหลขึ้น หาวิธีเฮ็ดครับหาวิธีให้ลูกสูบมันไหลขึ้น แค่นี้แหละมาเบิ่งผ้าเบรกกันพี่น้องมัน โอ้ยมันก็บ่อยู่แล้วเนาะ มันเรียบเกินครับ มันลื่นเกินเดี๋ยวนี้ เขาจะขัดครับ ขัดจนกว่ามันจะเซาลื่นในตอนมันลื่น การขัดก็ผมจะใส่หินลับมีดขัดเลย ผ้าเบรกยังดีครับ
แต่มันบ่เป็นหยังนะจะใส่หิน
บ่เหล่าบ่เหล่า ถ้าเบรกอาจจะ บ่ดีแหละยี่ห้อบ่ดีแหละ ก็ต้องขัดครับขัดเลย บ่ต้องย่านมันห่าง บ่ต้องย่านมันพังครับ ขี่ พวกเศษดินเศษฝุ่น ส่วนตัวผมมักแบบเบรกแล้วดำดำดำเบรกคราบเขม่าออก ดำแบบดำเต็มล้อนะผมว่ามันอยู่ดีกว่า เนี่ยพวกนี้มันก็ จานก็เป็นสนิมแล้วเดี๋ยวผมจะเจียเลยใส่หินเจียเจียเลยถ้าท่านใดบ่ถนัดใส่หินเจียบ่ต้องเฮ็ดตามนะครับเอาเฉพาะที่เอาหินมาขัด ไอ้ผ้าเบรกก็พอ
เอาแบบ
มันจะล่างเอามาล่างให้เบิดเลยครับ ดำมาก อ๋อ ใส่ ตัวเบรกหลังผมเฮ็ดแล้วโอ้ได้การเฮ็ดเมื่อวานนี่ เอาไปลองแล้วรถยังเบรกบ่อยู่แสดงว่าเป็นเบรกหน้าเป็นน้ำเบรกหน้าก็เลยมาเฮ็ดเบรกหน้าให้ ทุกท่านได้เบิ่งกัน เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับอันนี้บ่ได้ว่าเฮ็ดแล้วแก้ปัญหาดีเลยเด้ครับต้องถ้ามันเป็นอีกก็ต้องเฮ็ดอีกครับหรือ ทางที่ดีก็ไปเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ถ้าผ้าเบรกมันเสียแต่ตัวนี้มันบ่เสียครับผ้าเบรกยังดีอยู่ ผ้าเบรกบ่มีรอยร้าว เดี๋ยวเราเฮ็ดแล้วเราจะไป ลองมันกันว่าเบรกแล้วมันสิเอียกบ่ขอแค่มันเอียกก็โอเคแล้ว นี่ครับหินลับมีดเรา จะถ่ายไกลหลายไกลเกิน เขาจะขัดจนกว่าจะเซาลื่นครับเนี่ยมันลื่น จับเบิ่งแล้วมัน ลื่นบ่
เออใช่มันลื่นเหมือนพื้นกระเบื้องเลย
มัน ลื่นมันลื่นเขาจะขัดเอากระดาษทรายจับบ่เอา หินลับมีดหยาบขัดเลยครับ ขัดให้มันตรง หยุดก่อน หลังเขาขัดไปเลยสักพักหนึ่ง มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ สีบคือกันนี่ก็เมื่อกี้นะ ลองลูบเบิ่งดูพันอะไร สากบ่มัน
เออมันสากกว่าเดิมอยู่นะเพราะ
เนาะสากนะเนาะมันจะสากกับมันจะสาก
เขาเอาประมาณสักหนึ่งเหรอ หรือขัดอีก
เนี่ยสีก็สีประมาณนี้
ต่างกันเลย
ครับมันดำครับมันใหม่ผ้าเบรกใหม่เขาจะขัดออกจนกว่ามันจะขาวเลย อยู่รับประกันว่าอยู่ มันได้ขัดคักกันนะ เดี๋ยวส่วนจานเขาก็ผมก็จะขัดแต่งจักหน่อยเนาะ แต่งตัวนี้แต่งคมตัวนี้แล้วก็สิเจียสนิมออกแต่ว่าเขาต้องใช้เป็นใบขัดกระดาษทรายเดี๋ยวเขาจะเบิ่งอีกเดี๋ยวขัดนี้เร็วกัน
ทำไมมันเป็นสีเหลือง
จะเป็นทุกคัน
เหรอก็เป็นแต่ของเรา
บ้า
มาบ้านเรามัน
นอกจากรถออกมาจากศูนย์แล้วมันสิบ่เป็น แต่มันลงลุยน้ำลุยขี้ตมไปจักเดือน2เดือนก็เป็นคือกัน
อืม
นี่ครับโอเคได้แล้วตัวนี้ เนี่ยอยู่ครับแบบนี้แต่แบบมันจะอยู่แหละ เขาขัดให้เป็นวงกลมขัดให้มันหมุนไปหมุนมาให้มันจะสม่ำเสมอกันนะ ต้องขัดให้มันถึกทุกหม่อง เนี่ยมันจะเป็น เขาลูบเบิ่งว่าต่างกันเลยครับสองอันนะ พันลูบเบิ่งสองอันนี่ต่างกันบ่มือลูบเบิ่ง
อืมอันนี้มันแบบลื่นแบบลื่นมากเลย
มันลื่นเลยครับมันจะลื่นเลยแต่มันจะสาก
อันนี้ศึกษา
มาขัดตัวนี้ต่อเลยครับเฮ็ดแบบเดียวกันครับขัดให้ กะว่านับรอบเขาขัดไป20รอบเขาก็ขัดตัวละ20รอบหรือตัวละ30รอบก็ขัดตัวละ30รอบครับ ว่าหันอยู่ประมาณ25รอบ โอเค เบรกกินบ่เสมอกันครับ เบรกฝั่งในขัดบักโดนแล้วยังบ่ออกเลยยังบ่อยากลื่นเลยตัวมันไหม้ดำลงไปลึก เขาต้องขัดให้มัน สีดำมันอยากหายจางไปครับ นี่ตัวนี้ขัด25รอบ30รอบยังบ่ลงอยู่ ตัวนี้ไหม้ลึกกว่า
มันยังลื่นเหมือนเดิมเพราะ
เริ่มดีขึ้นแล้วเมื่อกี้ขัดบัก20รอบบ่เซา ลื่น เริ่มเปลี่ยนแล้วบ่เมื่อกี้มันจะดำอยู่มุมนี่
อืม
มุมนี้ ขาวเฉพาะมุมนี่แล้วเขาต้องขัดให้มันขาวหมด อาจจะเบรกใหม่ ก็น่าจะใหม่แล้วเพราะเขาใส่กำลังเบรกเหยียบเบรก มหาศาลแล้วแต่รถบ่อยากอยู่วะ สำหรับส่วน คุณผู้หญิงเนาะบ่ต้องมาลุยมือดำปานนี้ครับไปหาช่างเลยครับ หาช่างให้เฮ็ดให้ดีกว่าหรือเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดดีกว่าครับประหยัดค่าใช้จ่ายไปหลายบาทอยู่เดะ
มันเหมือนที่นี่เลยนะ
ข้างนี้บ่ยอมขาวว่ะ สีบ่สม่ำเสมอเห็นบ่ในกล่องมันน่าจะ ตัวนี้จะขาวสม่ำเสมอขาวก็บ่ถือว่าขาวครับมันจะออกสีที่บ่แม่นว่าดำในตัวนี้มันจะ เนี่ยมันจะมีส่วนเว้ามาจากเนี่ยฟังขึ้นเป็นดำ
นั่นขึ้นไปอ่ะ
ลงไปขาวเอาลงมาในขาว
ไงในกล้องมันเห็นอยู่
เห็นบ่
ใช่
แต่ว่ามันเซาลื่นแล้วเด้ นี่ตัวนี้สากบักคักเลยสากมือบักคักแต่ตัวนี้อยากลื่นนิดนึง
ตรงนี้ล่ะ เนี่ยตรงนี้พอดี
ขัดอีก พอ โอเค ได้ครับดีขึ้น สากขึ้น หลายเติบ โอเคเดี๋ยวเราประกอบกันเลยครับประกอบข้างเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมาเจียตัวนี้ครับเจียมองคีบมันเนี่ยคีบระบายความร้อนมันเนี่ยเนาะ เจียให้สนิมมันออกครับ ถ้าท่านใดบ่มีอุปกรณ์บ่มีเครื่องมือข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยครับ เราจะใส่เป็นใบคัดตัวนี้ครับ แค่นี้เขาเจียให้คราบสนิมมันหลุดเลยครับ มันแบบ มันบ่งามไหม ก็จะประมาณนี้เนาะ เอ้าน็อตตัวนี้คืออ้าวงานเข้าแล้วทีนี้
ฮะ มันหาดแล้วพ่อ
งานเข้าแล้ว
น็อตตัวนี้
น็อตขาด
เฮ็ดยังไงฮะนี่พ่อจ๋า
รถสองคันนี่มันล้อหน้าไม่หาตัวทั้งสองคันเลยทีนี้ <laughs> แล้วจึงเปลี่ยน ใส่เขาก็ คือกันครับ กดลูกสูบตัวนี้เข้าไป กดลูกสูบเข้า กดเบาๆครับ เดี๋ยวเรากดแฮงมันก็ลูกนึงมันสิเลียนสลับไปสลับมาเราต้องกดค่อยๆเข้าไป นี่ ตัวนั้นก็ใส่ทางเดียวกันครับคือกัน
อ่ะตอนแรกพ่อใส่อันนี้ยัง
ใส่นั่นดิ
มา
มีแต่สร้างตัวใส่หาให้พอบ่ครบ ไปตัวงวดก่อนพุ่น
ยังเหลือเยอะจังเนี่ย
ล้างหน่อย อ้าวไม่ได้กด เสียบเข้าไปเลย นะครับ ใส่สลักตัวนี้เข้าไป โอ้กระดาษทรายขัดจังหน่อยก่อนปิดก่อน ใส่สลักเข้าไปเลยครับ ได้บูถึกทางก็บอกกันไว้ เสาก็ได้ ใส่สลักครับสอดสลักเข้าไปเลยครับ นี่ ตัวนี้เฮ็ดกันครับสอดคือกันครับสอดให้มันเข้าระหว่าง มันจะ ห้อยทั้งไอ้ตัวประกับตัวลดเสียงนะผมมันต้องห้อยหูเดียวกันเนาะ กดตัวนี้ลง เรียบร้อย แล้วก็ใส่ลวดครับ ใส่ลวดล็อก ครับ ปั๊บ โอเค ข้างล่างก็ใส่คือกันครับ แล้วเราหมุนหาตำแหน่งมันก่อนมันเข้าง่ายๆครับมันจะมีหูกับเราใส่เข้าในหูเลยเนี่ย
มันจะมีรูน่ะ
กล้องบางตา โอเคครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย เดี๋ยวข้างอีกข้างนะเขาก็เฮ็ดคือกันครับละ ผมเฮ็ดแล้วเดี๋ยวผมจะไป ทดลองให้เบิ่งทดสอบ test ผล test ให้ดูนี่
โอ้ยเหลือมเลย
เดี๋ยวประกอบรอกันใส่กันเลย
โอเค
ประกอบกลับเลยครับ ร้านไหนว่าใส่ล้อสุดท้ายวะ
เขาเอาไปทำร้านไหนอ่ะ
จับซื่อๆกับตัวปกแรกออกวันได้ไหมเดี๋ยวมันจะขาดตะโดนแล้ว โอเคครับใส่ล้อเลยนี่แหละครับเบรกบ่อยู่ปัญหาแค่เบรกบ่อยู่คันเบื้องต้นเนาะ ก็จะประมาณนี้ ครับ แต่หากท่านในเบรกยังฝืดแล้วนะเมื่อกี้เขาย่ำเบรกแล้วมันได้แน่น นี่เพิ่น นะครับหลังจากที่เขาเฮ็ดแล้วเนาะเขาจะมาลองกันมาครับ โจทย์ก็แค่ให้มันดังเอียกก็พอครับโจทย์มัน <laughs> พอมันร้อนบ่ล็อกมา โอ้หลายเดือนแล้วครับ 3-4 เดือนแล้วเบรกบ่มีเสียงอย่างนี้มีแต่ไหล เดี๋ยวมาลองกันครับเดี๋ยวให้รถว่างๆกัน โอ้ต่างกันครับขนาดเบรกขึ้นไปก็รู้แล้ว
หัวซัก
เอาถือไว้ถือกล้องไว้
ประมาณนี้แหละ
นะบ่
เลย
ไป ก่อนสิเบรกเบิ่งรถหลังเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ใช่จัก80ว่าครับ80 90โดนแค่เอียก นี่ยังไงพัน โว้ย นายคนได้ตากล้องไหม มึงตากล้องแล้วพี่น้อง
โอ้ยเจ็บด่ะ
นี่อย่างวะเอาไหม ตากล้อง ตากล้องพังเลย โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ